วันนี้พาลูกสาวไปสตรอ w บ e รี y พิก k ิ n งนะคะอากาศดีมากค่ะมนีคุณสามีไปกับลูกชายแต่ว่าลูกสาวมาก,กับคุณแมนะ่ไปเลยค่ะโอเ okay, ค let's go ถึงแล้วค่ะ <c> ถึงแล้วค่ะ <c> แล้วค่ะไป <c> hey, ไปกอ่อน <'s> <c oughs> บรรยากาศนะคะอันนี้เป็นฟาร์มนะคะไปดูกันเลยต้นนี้เขาปลูกเองหมดนะคะแต่ว่าอันนี้ก็คือไทยนะคะเป็นผักของตามปลูกหมดเลยนะคะโอเคแล้วก okay, Hi, is our first time here? Um, what we have this season? I mean, this time? Right <laughs> now, we just have to pay with e container, not by like the weight, so you can. Oh, okay, yeah, yeah, yeah. Okay, and there's also like a play area for kids and stuff. Mm -hmm. and mm -hmm. It's roughed. Get it. Can mm -hmm. like Oh yeah, that hands. um uh Spookly. Mm -hmm. mm -hmm. Baby girl, you got so sort much of stuff animal at home. Yeah, this one's like a real rabbit. It always <laughs> feels real. Let me see how much. Yeah. yeah. Baby, can you please don't oh, touch it? Okay. Know what, know what kind of Where this เขาบอกว่าเก็บตังค์หมดเลยแต่ว่าซื้อเราซื้อเป็นบักเก็ตแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือสิบเหรียญนะคะเอ่อส hey, ิบเหรียญแต่ว่ามันก็เป็นแต่ละไซส์ค่าเข้าสามเหรียญมีค่าเข้าด้วยนะี่คือราสเบอร์รี่ราสเบอร์รี่นะคะราสเบอร์รี่ That's not well done yet, honey. Okay. You have to look. It's very really like. Let ชิมดูกับมันหมากเร็บแมว see juicy red okay go ahead <Yeah. S 1> you don't want to pick a bad one though Good o n a good one not like a bad dark Put mm hmm. <right? S 1> it in h e เหมือนหมากเร็บแมว <laughs> ลูกสาวข่อยลูกสาวชอบมากนะคะเว i know it's not gonna be a lot outside because when people come here to pick whatever is outside it's easier to pick i'm just going pick it more right thank you yeah that's good yeah when the others come in there's just like someone outside like there's not gonna be a lot left เดาแต่ก็เดาสิบเหรียญแต่ so many of them, six them, yeah maybe when you look, when you sit on this position you can see more เ,เพื่อนๆอันนี้เป็นลูกพีชนะคะแต่มันยังบม่สุกนะคะนี่เป็นลูกพีชเยอะมากแต่เป็นพีชที่ยังไม่สุกนะคะลูกสาวขอยกเกินราสเบอร์รี่ฝั่งนู้นก็จะเป็นแอปเปิลนะคะ พีชเยอะมากเลยต้นใหม่โมนี่เขาจะเอาปลูกมากเป็นสิบสิบีเลยพี่น้องกลัวสิใดแบบว่าให้มันออกดอกแบบดีหรอกเท่ากับยางตอจะแดดดีดีเหมือนนี้กว้างนะคะนิวเจอร์ซีย์จะเป็นแบบว่าอ่าสิเป็นหม่องเขาเอิญอย่างบิ๊กฟาร์มแอเรียนะเพนซิลเวเนียนิวเจอร์ซีย์อย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบบิ๊กฟาร์มแอเรียนะคะยังมาหอดสตรอเบอรี่พชาสอ่นะคะเนี่ย ยังก <ed> <c oughs> oh, ินไปเรื่อยๆใส่สตรอเบอรี่ยุใส่ต้องเปิดหาเอาเดี๋ยนีโอ้นี่นี่ไม่ดีดูตนแปเปิ้ลโอ้พระเจมันเหนียวอะมันเหมือน Yeah. yeah yeah can you hold this i will put my camera away real quick